สวัสดีครับ พบกับช่อง Mechanic Channel นะครับ มื้อนี้มาเบิ่งรถลูกค้าครับ อ่าเอารถยกมาลูกค้าบอกว่า สตาร์ทบ่ติดเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าเป็นอย่างที่สตาร์ทบ่ติดครับเป็นรถ โตโยต้ายาริสครับ โตโยต้ายาริส โตโยต้ายาริส เป็นที่อะไรทำไมสตาร์ทไม่ติด นี่นะครับ โตโยต้ายาริสครับ สตาร์ทไม่ติดเอาลองสตาร์ทเบิ่งได้เนาะ เอาลองสตาร์ทเบิ่งก่อนครับ มันบ่ติดจังได แล้วเรามาเช็คกันว่ามันเป็นที่อะไร ไม่ติดแต่ว่าหน้าปัด บ่ขึ้นยังเลยครับหน้าปัดไม่ขึ้นเลยครับ นี่บิดบิดสตาร์ท บิดสตาร์ทไม่ติดไฟหน้าปัดไม่ขึ้น ปกติเปิดสวิตช์แล้วไฟหน้าปัดก็ต้องขึ้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยว น่าจะยกไปที่อู่ครับ อาการเนี่ย ค่อยไปเช็คเบิ่งอีกที่นึงครับว่ามันเป็นจากสาเหตุเอียง เป็นจากสาเหตุอะไรครับเรารอดูนะครับรอติดตามชม เนาะ เอาไปลองเลย ไปแล้ว เฮ้ยถนนนี่นี่ อย่างเนี้ย
อยู่สอดหน้าเขาบอกว่า
เฮ้ย เฮ้ยงงว่ะนี่ถนนคอนกรีตนะครับถนนหลวงนะครับนี่ครับ มีเสาไฟครับ
มันหลังคา
มีอันนี้ได้จังไดเนี่ย เป็นไปได้จังไดเนี่ย มันบ้าไปแล้ว
จะได้กลับรถออกเดียว มีส่วนนะ
มีอยู่ฮะดิ เฮ้ยคอยคอยคอยงงคอยงงถนนเส้นนี่ เฮ้ยมันมันเป็นจังไดมีหลังคาได้ยังไงเนี่ย
อ๋อไปขึ้นออกแล้ว
ฮะ
ไปไปไปออกทางวัดก็ได้
เออมัน
ตรงไปเลย
ไอ้ยา ไอ้ยา ไม่เคยพบเคยพอครับ
ตรงไปเลยก็ได้ปะ
นี่
มันจะออกทางวัด
เอ้ยบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วพี่น้องบ้าไปแล้วครับ ก็ต้องลองเช็คฟิวบ้างครับเปิดสวิตช์ขึ้นมาเช็คฟิว อ่า เช็คดูว่าฟิวขาดบอ เช็คเบื้องต้น ใช้หลอดเช็คไฟแล้วครับจิ้มผมเลย เช็คเบื้องต้นฟิวขาดไหม ถ้าไฟบออกก็ต้องบออกทั้งสองขานะครับ ถ้าไฟขาหนึ่งออกแล้วขาหนึ่ง บออกนี่ก็ อาจจะเป็นฟิวขาด ถ้าไม่ออกก็คือไม่ออกทั้งสองขานี่เป็นฟิวสำรองครับ แล้วก็ อันนี้เป็นฟิวสำรอง อันนี้ผมเช็คแล้วครับบอขาด ฟิว main พวกนี้ รีเลย์ผมเช็คหมดทุกตัวแล้วครับดีหมดทุกตัว นี่คือเช็คละเช็คเบื้องต้นเบื้องต้นก็ต้องเช็คฟิวเช็ครีเลย์ครับ ต่อมา ก็ต้องมาเช็คข้างใน ครับแกะอันนี้ออก แกะข้อออก ดูครับ นี่รีเลย์ตัวหนึ่งอยู่นี่ ซึ่งตอนนี้ผมได้เช็คแล้วรีเลย์ตัวนี้เสียครับ รีเลย์ตัวนี้เสีย ผมจะลองหารีเลย์มาเปลี่ยนใหม่ลองดู นี่ฮะ เช็คแล้วครับรีเลย์เสีย อ่ะเดี๋ยวทดสอบให้เบิ่งครับ ว่ามันเสียจังได สวิตช์ ไฟหน้าปัด ไม่ขึ้นนะครับบอกขึ้นนะครับ อ่าผมจะลองต่อตรงรีเลย์บ้าง ผมเจอสาเหตุแล้วครับอ่ะลองเปิดสวิตช์ดู อ่าไฟหน้าปัดขึ้นหมด ติด บึ้นบึ้น โอเคเรียบร้อย ส่งงานได้ สาเหตุอยู่ที่ไหนเอ่ย มองไหนเอ่ยนี่ครับ สาเหตุมันรีเลย์พังครับ รีเลย์อยู่คอพวงมาลัยพัง ตัวเนี้ยครับน่าจะเป็นรีเลย์เปิดวงจรครับ อืม รีเลย์ตัวนี้ห่าง ซึ่งตอนนี้ผมกำลังทำการ ต่อตรงครับ นี่คือการต่อตรง อ่ะเบิ่งนะครับตอนนี้ไฟโชว์อยู่มันบ่ครับผมจะลองดึงปลั๊กนี้ออกที่ว่าผมต่อตรงไว้ออก เรียบร้อยดับ ไฟไม่ขึ้นสตาร์ท ไม่ติด โอเคครับเรียบร้อยเจอสาเหตุแล้วครับ เดี๋ยวจะลอง ซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนลองเบิ่งครับ ครับได้อะไรมาแล้ว แต่ว่าแบบของมันเลยบ่มีนะครับ ของผมยี่ห้อดีทั้งนอกที่ดีสุดที่ผมใส่อยู่นี่ก็น่าจะเป็นของบอสเดียวครับ เป็นบอสห้าขาครับของมันมาสี่ขา มีบอสห้าขา เอาเดี๋ยวลอง test เบิ่งเลยดีกว่าครับ test ให้เบิ่ง test ให้ดูครับ มันเป็นที่ตัวนี้จริงไหม นี่ครับเสียบเข้าไป เปิดสวิตช์ นี่โอเคครับ เรียบร้อยสตาร์ท ง่ายๆสตาร์ทติด โอเคจบปัญหาไปครับ จะถามราคานะครับไม่ต้องถามราคาครับเพราะแต่ละที่มันก็ขายไม่เหมือนกันครับ เอาเป็นว่าอะไรตัวนี้เสียแล้วกัน ก็คือเหมือนเดิมครับงบประมาณก็ไม่เกินร้อย <laughs> ไม่ถึงร้อยครับบอสตัวนี้ครับ ส่งจบส่งงานลูกค้าครับเรียบร้อยส่งงานลูกค้าแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวดับเครื่อง ผมจะ test ตัวเก่าให้เบิ้งครับ เดี๋ยวจะลอง test ตัวเก่าให้ดูนะครับ แกะออกมาก่อนเลยครับ แกะออกมา ใส่ตัวเดิมเข้าไป ชึบ ชึบ นะชึบ เปิดสวิตช์ ครับเปิดสวิตช์มาขึ้นสตาร์ท สตาร์ทปติดอยู่แล้วครับ เพราะว่า หน้าพัดบ่ขึ้นแต่ไฟสวิตช์บ่มีบ่มา ไฟสวิตช์ไม่มาครับ ไฟ ประมาณว่าไฟ เอ ซี บ่มาครับ ไฟ เอ ที ซี ไม่มา มันก็เลยสตาร์ทบ่ติด สรุปแล้วมันเป็นรีเลย์เปิดวงจรครับผม น่าจะเป็นรีเลย์เปิดวงจรเด้อ ครับ <coughs> ประกอบเก็บส่งงานลูกค้า เรียบร้อยครับ ครับ อาการของรถคันนี้ที่รีเลย์เสียคือว่า ลูกค้าขี่มาดีๆครับ ขี่มาดีๆเรามาจอดไว้ลงไปธุระ จอดไว้กลับขึ้นมาอีกสตาร์ทบ่ติด ที่ดีๆก็สตาร์ทบ่ติดแล้วก็พอสตาร์ทเปิดสวิตช์ขึ้นมากับไฟตัวนี้บ่ขึ้น ครับเราเลยเช็คเบื้องเบื้องต้น เช็คเบื้องต้นก็คือเราต้องเช็คฟิวส์ทุกตัวครับเช็คฟิวส์ทุกตัวเช็ครีเลย์ทุกตัวถ้ามันดีหมด ไฟมันก็ต้องติดต้องขึ้นครับคือเช็คการเช็คเบื้องต้น นะครับเนาะ โอเคครับจบเรียบร้อยส่งงานได้ครับ เดี๋ยวที่รีเลย์ตัวนี้ ข้างล่างนี่ ตัวนี้แบบ อ่าเรียบร้อยครับ ถ้าถูกใจ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ พบกันในคลิปหน้าครับ เรามีมาแนะนำคลิปนี้เป็นการสอนนะครับแต่เป็นการแนะนำครับผม การแนะนำ แล้วก็ ใหญ่ที่จังว่าครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ น็อต เอาไปลองเลย